สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกที่รักทุกท่านนะครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมต้อม อินเตอร์นักคิดนักคำนวณนะครับ กลับมาตามคำเรียกร้องนะครับและก็ตามคำสัญญานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มาพบกับคลิปทีเด็ดของเราเลยนะครับ คลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปทีเด็ดของเราเลยนะครับก็คือคลิปสรุปเลข เด็ดนะครับของงวดวันที่1เดือน9ปี2560นะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับท่านจะได้พบกับเลขเด่น2ตัวบนเลขเด่น2ตัวล่าง แล้วก็เลข3ตัวโต๊ดซึ่งเป็นที่ฮือฮามากนะครับตอนนี้เลข3ตัวโต๊ดของเราเข้ามา7งวดติดๆแล้วนะครับเข้ามา7งวดติดๆแล้วนะครับและสำหรับท่านที่สนใจนะครับจะสมัครสมาชิก VIP ก็แอดมาตามนี้เลยนะแอดไลน์มาตามนี้เลยนะครับนะ แอดไลน์มาได้เลยนะครับ ยินดีนะครับยินดีต้อนรับเป็นสมาชิก VIP ของต้อม อินเตอร์นะครับ แอดกันเข้ามาได้เลยนะครับเป็นอย่างไรบ้างครับผลงานที่ผ่านมาหวังว่าเพื่อนๆสมาชิกคงจะโชคดีกันพอสมควรนะครับนะ โชคดีกันพอสมควรนะครับ ก็สำหรับเลขโต๊ดของเรานะครับที่วางใน YouTube เนี่ย80 ชุดนะครับบางท่านก็เอาไปซื้อทั้ง80 ชุดก็ยังมีกำไรอยู่บางท่านมีเลขดีเลขเด่นมาตัดก็เหลือน้อยชุด ก็โอเคนะครับ ก็ถือว่าเป็นความสามารถของเพื่อนๆสมาชิกเองนะครับนะแต่โครงสร้างของเรานะครับยังไม่หลุดเลยนะครับ7งวดติดแล้วนะครับยังไม่หลุดเลยนะครับตอนนี้ก็เป็นที่ฮือฮามากทีเดียวนะครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาพบกับเลขเด่น2ตัวบนกันก่อนเลยนะครับ ก่อนที่จะไปพบกับ3ตัวโต๊ดนะครับเดี๋ยวเรามาพบกับเลขเด่น2ตัวบนล่างกันก่อนนะครับนะ โอเคครับคอยติดตามชมเลยครับ เอาละครับมาพบกันเลยครับ กับเลขเด่น2ตัวบนนะครับประจำงวดวันที่1เดือน9ปี2560นะครับ เลขเด่นงวดนี้ข้างบนนะครับ3 4 5 8 9นะครับ3 4 5 8 9จะต้องมีอย่างน้อย1ตัวนะครับตรงนี้นะงวดที่แล้วของเราเนี่ยนะมา3ตัวเลย1 3 4เลยนะเลขเด่นของเรางวดที่แล้วนะท่านจำได้ใช่ไหม ลองไปดูในคลิปเก่าๆได้นะครับ สำหรับงวดนี้นะครับได้เด่น3 4 5 8 9นะครับข้างบนนะครับงวดนี้ใครเล่นหวยหรือซื้อหวยข้างบนถ้าไม่มี3 4 5 8 9เป็นไงครับ โดนแดกครับโดนแดกพูดกันหยาบๆนะครับมีทางถูกหวยนะครับ เชื่อผมเถอะนะครับไม่มีทางถูกหวยเพราะฉะนั้นท่านซื้อหวยข้างบนเนี่ยถ้าไม่มี3 4 5 8 9ไม่ถูกหวยนะครับรับรองไม่ถูกหวยแน่นอน 1,000,000% ฟันธงเลยไม่ถูกหวยนะครับนะเพราะฉะนั้น ท่านซื้อหวยจะต้องติด3 4 5 8 9ด้วยนะครับข้างบนนะขาดไม่ได้นะ3 4 5 8 9เนี่ย ขาดไม่ได้เลยนะครับข้างบนนะ ขอย้ำไว้เลยนะถ้าไม่มี3 4 5 8 9เนี่ยไม่ต้องไปเล่นหรอกครับเก็บตังค์ไว้ซื้อขนมกินดีกว่านะครับนะ ไม่มีทางถูกแน่นอน 1,000,000% ผมฟันธงได้เลยนะว่าไม่ถูกแน่นอนเอาล่ะทีนี้ใครชอบล็อก3ก็ใครชอบเลข3ดูที่ล็อก3นะครับใครชอบเลข4ก็ดูที่ล็อก4ใครชอบเลข5ดูที่ล็อก5ใครชอบเลข8ดูที่ล็อก8ใครชอบเลข9ก็ดูกันที่ล็อก9เลยนะครับดูกันที่ล็อก9เลยนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับไปกลับตัวด้วยนะครับไปกลับตัวด้วยนะ ทุกชุดนี้กลับตัวด้วยนะครับอย่าลืมนะครับ มันจะต้องมาในนี้แน่นอนนะครับ3 4 5 8 9จะต้องมาอย่างน้อย1ตัวนะครับ พลาดไม่ได้นะครับจะต้องมาอย่างน้อย1ตัวนะ ขอย้ำไว้เลยนะครับถ้าไม่มี3 4 5 8 9ไม่ต้องไปซื้อหวยนะไม่ถูกหวยแน่นอน 1,000,000% นะ ผมฟันธงเลยนะฟันธงเลยว่าไม่ถูกหวยเพราะฉะนั้นท่านอย่าลืมนะ3 4 5 8 9ต้องติดไว้ นะครับข้างบนต้องติดไว้แน่ๆเลยนะครับ ต้องติดไว้นะครับ ใครมาบอกเลขอะไรดีก็แล้วแต่ถ้าไม่มี3 4 5 8 9ไม่ต้องไปเล่นหรอกครับ ผมบอกได้เลยไม่มีทางถูกนะ โอเคครับผมนี่ข้างบนนะ3 4 5 8 9จะต้องมาอย่างน้อย1ตัวนะครับนะ จะต้องมาอย่างน้อย1ตัวนะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูข้างล่างกันต่อนะครับว่าข้างล่างของเรางวดนี้จะได้เด่นตัวไหนนะครับ ได้เด่นตัวไหนแล้วเลขอะไรจะมานะครับและจะมาคู่ชุดกับอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อเลยนะครับ เอาละครับ ทีนี้ก็มาพบกับเลขเด่นล่างของเราเลยนะครับ เลขเด่นล่างประจำงวดวันที่ 1 เดือน 9 ปี 2560 นะครับ เลขเด่นล่างงวดนี้นะครับ 4 5 6 7 9 นะครับ 4 5 6 7 9 จะต้องมาข้างล่างอย่างน้อย 1 ตัวนะครับ จะต้องมาอย่างน้อย 1 ตัวนะครับ อย่าลืมนะครับ ตอกย้ำกันอีกครั้งนะครับ ข้างล่างงวดนี้เราได้เด่น 4 5 6 7 9 นะครับ จะต้องมาอย่างน้อย 1 ตัวนะครับ ท่านที่ชอบเลข 4 ดูล็อก 4 ท่านที่ชอบเลข 5 ก็ดูที่ล็อก 5 ท่านที่ชอบเลข 6 ก็ดูที่ล็อก 6 ท่านที่ชอบเลข 7 ก็ดูที่ล็อก 7 ท่านที่ชอบเลข 9 ก็ดูที่ล็อก 9 นะครับนะ ดูที่ล็อก 9 เลยนะครับ 4 5 6 7 9 นะครับ จะต้องมาข้างล่างอย่างน้อย 1 ตัวนะครับ ไปจับคู่กันตามนี้เลยนะครับ ตามนี้เลย แล้วอย่าลืมกลับตัวด้วยนะครับ อย่าลืมกลับตัวด้วยนะครับ กลับตัวด้วยทุกครั้งนะครับ อย่าลืมนะครับนะ อย่าลืมนะ เลขเด่นล่างงวดนี้ 4 5 6 7 9 ตัวไหนจะมาและจะมาคู่กับชุดไหนนะครับ ลองพิจารณาดูกันเลยนะครับ ลองพิจารณาดูกันนะครับ แต่ผมรับรองว่างวดนี้ข้างล่าง ขาด 4 5 6 7 9 ไม่ได้แน่นอนนะครับ ข้างล่างนะ จะต้องมาอย่างน้อย 1 ตัวนะครับ จะต้องมาให้เห็นอย่างน้อย 1 ตัวนะครับ จะมาคู่กับชุดไหน เราก็ทำผังไว้ให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาละครับ ทีนี้ก็มาพบกับทีเด็ดของเราเลยนะครับ นั่นก็คือเลข 3 ตัวโต๊ดนั่นเองนะครับ 3 ตัวโต๊ดนะครับ 3 ตัวโต๊ดของเราตอนนี้นะครับ เข้าติดต่อกันมา 7 งวดแล้วนะครับ หลังจากที่เบิ้ลหาม 656 มานะครับ หลังจากนั้นของเราเข้ามาตลอดไม่เคยผิดเลยนะครับ งวดนี้เราตัดมาให้เหลือทั้งหมด 80 ชุดนะครับ 80 ชุดนะครับ ท่านจะลงทุนทั้งหมดนี่ก็ไม่ขาดทุนนะครับ ยังไงก็มีกำไรนะครับ 80 ชุดซื้อชุดละ100ลดเปอร์เซ็นต์ละ 8 2 16 1,600 นะครับ ก็เหลือ 6,000 กว่า 6,000 กว่าท่านซื้อถูก101ได้ 10,000 ก็กำไร 3,000 กว่าถูกไหม แต่สำหรับท่านที่ต้องการประหยัดกว่าเข้าไปอีกนะครับ ประหยัดกว่าเข้าไปอีก ท่านเพียงแค่สมัครสมาชิก VIP กับเราเท่านั้นเอง ท่านจะได้เลขสรุปน้อยกว่าใน YouTube นะครับ น้อยกว่าใน YouTube อย่างน้อยครึ่งหนึ่งนะครับนะ อย่างน้อยครึ่งหนึ่งนะ น้อยกว่าใน YouTube ทั้งบนและล่างและ 3 ตัวโต๊ดอย่างน้อยครึ่งหนึ่งนะครับ สิ่งที่ท่านจะประหยัดไปได้เยอะทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปห่วงนะครับ เงินเล็กๆน้อยๆงวดหนึ่งไม่กี่กระตังนะครับนะ สมัครสมาชิก VIP กับเรานะครับ ท่านจะได้เลขสรุปน้อยชุดนะครับ สำหรับ3ตัวโต๊ดงวดนี้ก็ได้ตามนี้นะครับลองพิจารณากันดูนะครับที่ผ่านมาของเรายังไม่เคยผิดเลยนะ ต้องย้ำว่าไม่เคยผิดเลยนะแม่นที่สุดตอนนี้เลยนะครับ3ตัวโต๊ดเรานะครับ กล้ารับประกันและฟันธงได้เลยว่ายังไม่มีใครทำได้เหมือนเรานะเวลานี้นะครับนะยังไม่มีใครทำได้แบบนี้นะครับเข้าติดติดกันมา7งวดแล้วนะตอนนี้นะเข้ากันมาติดติด7งวดแล้วยังไม่เคยผิดเลยนะครับสมาชิกผมโอ้โหร่ำรวยกันไปทุกคนแล้วตอนนี้นะครับนะ ทุกคน มีความสุขหมดเลยนะครับโอเคนะครับท่านดูแล้วก็พิจารณานะครับดูและพิจารณานะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะเราเปลี่ยนวิธีการเล่นจากนักเสี่ยงโชคที่เล่นหวยแค่ชุด2ชุด3ชุด มาเล่นหน้ากว้างหรือมาเป็นนักลงทุนนั่นเองนะครับตามทฤษฎีของผมนะครับนะตามทฤษฎีของผมคือเรามาเป็นนักลงทุนเล่นหวยมากชุดขึ้นแต่ถูกทุกงวด ดีกว่าเล่นหวยน้อยชุดแล้วไม่เคยถูกเลยเข้าใจไหมครับ หวังว่าทุกท่านคงเข้าใจนะแล้วนี่เราให้ดูซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าข้างบนงวดนี้3 4 5 8 9เนี่ยขาดไม่ได้นะห้ามขาด นะครับใครซื้อหวยไม่มี3 4 5 8 9ไม่ถูกหวยนะข้างบนนะอย่าลืมนะ แล้วมาพูดถึงทฤษฎีของผมนิดนึงนะทฤษฎีเปลี่ยนจากนักเสี่ยงโชคมาเป็นนักลงทุนนะครับตอนนี้นะครับทฤษฎีนี้ถือว่าใช้ได้ดีทีเดียวนะครับเราเล่นหวยหน้ากว้างเปรียบเสมือนการจับปลาเราใช้มือจับปลาโอกาสที่จะได้ปลา ก็ได้แค่ตัวเดียวหรือบางทีอาจไม่ได้เลยแต่ถ้าเราใช้แห ในการจับปลาโอกาสได้ปลาเยอะไหมครับโอกาสได้ปลาเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเลิกโง่นะครับแล้วเปลี่ยนปรับทัศนคติสมัยเลิกเป็นนักเสี่ยงโชคแล้วหันมาเป็นนักลงทุนนะครับเล่นหวยหน้ากว้างเล่นหวยมากชุดแต่ถูกทุกงวดได้เงินทุกงวดมีกำไรทุกงวดดีกว่าเล่นหวย 2-3 ชุดแล้วไม่เคยถูกเลยโดนกินทุกงวดแบบนี้นะครับเลิกได้แล้วนะครับเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนแล้วก็ปรับทัศนคติสมัยได้แล้วนะครับจำผมไว้นะครับแล้วทุกท่านจะโชคดีครับหันมาเล่นนะครับหันมาเล่นแบบทฤษฎีดีของผมเนี่ยนะครับนะ มาเล่นตามทฤษฎีของผมนั่นคือลงทุนนะครับเป็นนักลงทุนไม่ใช่เป็นนักเสี่ยงโชค อีกต่อไปนะครับ โอเคนะครับสำหรับข้างบนนะครับ3 4 5 8 9นะครับตะกี้นะเราก็ตอกย้ำกันไปแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาวนดูข้างล่างอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาทบทวนข้างล่างกันอีกครั้งหนึ่งนะครับข้างบนขาด3 4 5 8 9ไม่ได้นะครับจำไว้เลยนะครับส่วนข้างล่างนะครับจะขาด4 5 6 7 9ไม่ได้นะครับนะจะต้องมีอย่างน้อย1ตัวนะครับ4 5 6 7 9นะครับอย่าลืมเด็ดขาดนะครับอย่าลืมนะ อย่าลืมนะชอบล็อกไหนดูล็อกนั้นเลยชอบล็อก4ดูล็อก4ชอบล็อก5ดูล็อก5ชอบล็อก6ดูล็อก6ชอบล็อก7ดูล็อก7ชอบล็อก9ดูล็อก9นะครับแล้วท่านจะสมหวังนะครับ อย่าลืมนะครับ และสำหรับเพื่อนๆสมาชิกใหม่นะครับ ที่เข้ามาชมแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามด้วยนะ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ คลิปดีๆที่ผมอัพคลิปขึ้นไป ท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ทุกๆท่านนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกๆท่านนะครับ ที่สละเวลามาชมคลิปของผม สละเวลามาติดตามผมนะครับ ขอให้ทุกๆท่านเนี่ยเฮงๆรวยๆนะครับ สุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ ซื้อหวยข้างบน ถ้าไม่มีตามนี้ก็ไม่ถูก ซื้อหวยข้างล่าง ถ้าไม่มีตามนี้ก็โอกาสถูกมันก็น้อยนะครับ และสำหรับท่านที่ต้องการสมัครสมาชิก VIP นะครับ ก็แอดไลน์มาตามนี้เลยนะครับ 6449 PAPA นะครับ อย่าลืมนะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ หน้านี้หน้าฝนนะครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ แล้วขอให้ทุกๆท่านรวยๆนะครับ ถูกหวยกันทุกๆงวดเลยนะครับ ตามที่ทฤษฎีผมวางไว้ก็คือ ซื้อหวยแบบนักลงทุนนะครับ แล้วท่านจะร่ำรวยในอนาคตนะครับ มีน้อยลงทุนน้อย มีมากลงทุนมาก เล่นตามกำลังนะครับ เล่นตามกำลังอย่าให้เดือดร้อนตัวเองและครอบครัวนะครับ อย่าลืมนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ แค่นี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอให้โชคดีมีโชค มีความสุขทุกๆคนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ